นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Suzuki Swift Swift เป็นรถอีโคคาร์ที่มีรูปลักษณ์ถูกใจวัยรุ่น พร้อมการตกแต่งภายในห้องโดยสาร และสมรรถนะช่วงล่างที่ไม่ธรรมดา โดยในรุ่นเริ่มต้น จี เอ เอ็ม ที ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสองพัน บาท มีให้ทั้งกระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมท เบาะนั่งปรับพับ หกสิบ สี่สิบ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า และระบบเบรก เอ บี เอส เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เครื่องยนต์ของ Suzuki Swift ใช้ในรุ่น เค สิบสอง เอ็ม ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สอง ดับเบิลยู ดี ใช้ปริมาณกระบอกสูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ให้อัตราส่วนกำลังอัด สิบเอ็ดจุดห้า ก็ถือว่ากำลังดี เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่ให้ความแรงได้พอดีสมควร กำลังอัดสูงสุด แปดสิบสาม พี เอส หกพัน รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที รุ่นนี้ใช้หัวฉีด มัลติพอยต์ ที่ให้การประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ รองรับการใช้งานเชื้อเพลิงแบบ อี ยี่สิบ ที่ช่วยให้คุณไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันจนกระเป๋าฉีก ระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์ ซี วี ที มาทั้งหมด หก ระดับ ให้อัตราการทดเกียร์ สี่พันหก ต่อ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้าศูนย์ ส่วนระบบความปลอดภัย มีการใช้ ไอ ดี Link Stop ที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมือง ที่รถมักจะวิ่งได้ไม่เร็วเหมือนนอกเมือง เมื่อรถติด ระบบนี้จะช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมในช่วงที่รถหยุดนิ่ง และถ้าต้องขึ้นทางลาดชัน ควรใช้ระบบ Hold Control ที่ช่วยให้คุณได้ออกตัวบนทางลาดชันได้ปลอดภัยมากกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งถุงลมนิรภัยตามจุดต่างๆที่เหมาะสมถึง หก จุดเลยทีเดียว Suzuki Swift รุ่นใหม่ สร้างความโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามมากขึ้น เพิ่มความมั่นใจด้วยเครื่องยนต์ที่แรงและปลอดภัย ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสน กว่าบาท สำหรับคนที่ชื่นชอบความคุ้มค่า Suzuki Swift จะสามารถตอบโจทย์คุณได้ดีที่สุด ยิ่งดาวสูง ก็ยิ่งผ่อนน้อยลง และดอกเบี้ยก็ถูกตามไปด้วย ทางด้านของเครื่องยนต์ก็ดีขึ้น และเพิ่มความปลอดภัยเข้ามาใช้งานอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยความที่เป็น Eco Car จึงเด่นมากในเรื่องความกระทัดรัดและปราดเปรียว เรื่องประหยัดน้ำมันจึงเป็นเลิศ การตกแต่งภายในคุ้มค่าเกินราคา อัตราการเร่งก็ถือว่าดีกว่าหลายๆค่ายที่เป็น Eco Car แบบเดียวกัน เกียร์แบบ ซี วี ที มีอัตราการเร่งที่ดีและระบบ Suzuki Smart Connect ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมอีกด้วย ถ้านำ Suzuki Swift ไปเปรียบเทียบกับค่ายอย่าง Toyota Honda หรือ Mazda ในรุ่น Eco Car ด้วยกันแล้วแล้วก็ถือว่ายังห่างชั้นกันพอสมควร โดยเฉพาะรุ่นอย่าง Yaris Ativ และ Mazda สอง ที่เมื่อนำสเปคเครื่องยนต์และดีไซน์มาเปรียบเทียบแล้ว Suzuki Swift ก็แทบจะเป็นรองในรุ่นทุกด้าน แม้แต่ดีไซน์ก็สวยสปอร์ตได้ไม่เท่าค่ายอื่น ชั่นภายในก็ถือว่าน้อยกว่ามากอีกด้วย ส่วนของราคา ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสองพัน บาท